ไม่ต้องให้มันลุก
Okay. You'll pay for your insolence.
Okay, my turn. Not bad.
You'll pay for your insolence.
As one, we're unbeatable. This'll leave a mark.
ไม่ต้องให้มันลุก
No! Nice shot. Lord Senza! Nicely done.
ท่านพี่
But, brother?
ท่านพี่
Is that really you?
นั่นพี่จริงๆเหรอ
Oh, I have longed to see you.
คือรอจะเจอพี่ มานานแล้ว
I too, Melia.
ฉันเหมือนกันเมเลีย
Brother, I must apologize
ท่านพี่ น้องต้องขอโทษด้วย
to you and to everyone.
ให้กับพี่และก็ทุกๆคน
Because of our transformation into Telethia.
เพราะพวกเรากลายร่างเป็นเทเลเทียอย่างนั้นเหรอ
I am a princess, but
หนูเป็นเจ้า หญิงแต่หนู
I brought misfortune upon the High Entia.
ทำให้ไฮเอนเทียนั้น ประสบโชคร้าย แล้วก็
You are mistaken, Melia.
ผิดไปแล้วเมเลีย
The Telethia gene lies dormant within us all. There was no escaping the cursed blood in our veins, sister.
คือยีนเทเลเทียมันอยู่ในยีนของพวกเราเชื้อเทเลเทียมันอยู่ในยีนของพวกเราคือยังไงเราก็หนีโชคชะตานี้ไม่พ้นหรอกมันเปรียบเสมือนคำสาปเขาว่าอย่างนั้นนะ
It was fate.
มันเป็นโชคชะตา
That is why our father sought to dilute the bloodline. You are the hope of the High Entia.
นั่นคือเหตุผลที่ทำไมพ่อของตัวพวกเขาเนี่ยถึงเลือกนางเอกเป็นผู้ครองราชย์คนต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นความหวังของชาวไฮเอนเทียคนต่อไป
You will not transform into a Telethia.
เพราะว่าเป็นคนที่จะไม่กลายร่าง
Even after the Bionis has reawakened, you can still succeed the Imperial line.
แม้กระทั่งตอนที่ไบโอนิ แม้กระทั่งตอนที่ไบโอนิสมันคืนชีพขึ้นมาเนี่ยก็ไอสายเลือดจักรพรรดิเนี่ยสายเลือดเชื้อพระวงศ์นี้ก็ยังคงอยู่เพราะว่าไอตัวเจ้าหญิงจะไม่กลายร่างนั่นเองนะครับแล้วก็มีเธอเนี่ยมีพลังในการที่จะจบความทุกข์ทรมานของพวกเรา
You have the power to end our suffering. Knowing this, both I and Father were happy.
เพราะเหตุนั้นตัวเขาเองและก็พ่อก็ แบบยินดีที่จะสละชีวิตหรือว่า ยอมที่จะเสียสละ
To sacrifice ourselves. It was our choice.
นั่นเป็นทางเลือกเป็นสิ่งที่พวกเราเลือกแล้ว
Brother.
There is no need to fear.
ไม่จำเป็นจะต้องกลัวอะไรหรอก
After all, this is precisely our wish.
นี่คือเป็น สิ่งที่เราหวังจริงๆ เป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆ
In the end, you are the only ones who can stop Zanza.
แล้วสุดท้ายเธอก็คือคนเดียวที่จะหยุดยั้งซันซ่าได้
Yes.
Now, leave her to me.
เรื่องนี้ ปล่อยเป็นหน้าที่พี่เอง
You must go.
น้องจะต้องไป
You must accompany Shulk.
ร่วมเดินทางกับช็อกซะ กับชุกซะ ก็คือพระเอก
No! My Telethia!
ไม่นะเทเลเทียของฉัน
You!
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย
I have done nothing.
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
This is your destiny.
นี่คือชะตาของแกต่างหาก ล่ะ
Accept it with dignity!
ยอมรับมันซะ
My body!
ไม่นะร่างกายของฉัน
I was promised immortality!
ไหนบอกว่าฉันจะได้เป็นอมตะยังไงล่ะ
Brother.
ท่านพี่
Melia, at long last I can be with Father.
เมเลีย ในที่สุดพี่ก็ได้อยู่กับท่านพ่อแล้วนะ
You must now live your own life.
ต่อไปน้องจะต้องใช้ชีวิตต่อ ไป
The path you forge,
เส้นทางที่น้องสร้างขึ้นมา
the future you choose.
อนาคตที่เลือก
That is the hope
นั่นคือ
of the High Entia.
ความหวังของชาวไฮเอนเทีย
Thank you, brother.
ขอบคุณมากเสด็จพี่
Your words
คำพูดของท่าน พี่
will stay with me forever.
จะอยู่ในใจตลอดไป
His words.
คำพูดอย่างนั้นเหรอ
Oh, Ricky heard.
ลิกิได้ยิน
Ricky heard Melly's brother.
พี่ชายของเมลี่
Callian say, hope of bird people.
พูดว่าความหวังของชาวนก
Where Melly's brother? Oh, Ricky not see him,
อยู่ไหนอะลิขิไม่เห็น เขาแล้ว
but Ricky hear him.
ลิขิได้ยินเขาแต่ไม่เห็นเขาแล้ว
Ricky, you too heard his parting words.
เธอได้ยินคำบอกลานั้นด้วยเหรอ
Thank you.
ขอบคุณมากเลยนะ อ๋อมีแค่เจ้าหญิงกับลิกิเท่านั้นนะครับที่รับรู้แล้วก็ได้ยินนะได้เห็นแล้วก็ได้ยิน แต่ลิกิได้เห็นได้ยินอย่างเดียว
Melia. Thank you for your concern. I am all right.
ขอบคุณนะทุกคนที่เป็น ห่วงแต่
Let us go and secure the future my brother so hoped for.
ฉันไม่เป็นไรแล้วล่ะ รีบไปหาอนาคตที่ ท่านพี่หวังไว้เถอะ
We will.
ไปเถอะ
Together.
เราไปด้วยกันเถอะนะ
<laughs>
สมกับ เป็นเจ้าหญิงที่กล้าหาญจริงๆ
Such a brave princess. Dixon! Don't look at me like that.
อย่าทำหน้าอย่างนั้นส
I take time out of my schedule to Send you off to a nice spot, and that's how you welcome me?
ิ ฉันเนี่ยมาช่วงเวลา ที่เหมาะสมเพื่อจะมาส่งพวกแก แล้วทำไมจะต้องไม่ต้อนรับฉันอย่างนั้น
What do you mean?
หมายความว่ายังไงกัน
I'll be waiting at Prison Island. I've picked out a lovely place to return your flesh and blood to the Bionis.
เขาจะรออยู่ที่ Prison Island
Don't keep me waiting.
เป็นที่ที่เหมาะสมที่จะให้พวกเราเนี่ยตายแล้วก็คืนร่างสู่ไบโอนิส อย่าให้เขารอนาน
See ya later.
ไว้เจอกันนะ ก็คือจะเป็นบอสตัวต่อไปสินะ
I'm gonna...
ฉันจะท
Come on, everyone!
ี
We've got to get to Prison Island.
เอาล่ะทุกคนรีบไปที่ Prison Island กันเถอะ
Okay. Hey! Is this...
เฮ้ยนั่นมัน
It's Prison Island. So it has sunk into the Bionis head.
เกาะ Prison Island มันจมลงไปในหัวของไบโอนิส
Oh, dun dun. Ricky feel funny feeling from above.
ลิกกี้
Ricky instinct say Dixon is there.
รู้สึกยังไงก็ไม่รู้จากสิ่งที่อยู่ข้างบนนั่น ลิกกี้สัญชาตญาณของลิกกี้บอกว่าดิกสันนั้นจะอยู่บนนั้น
Yes, I agree.
ฉันเห็น ด้วย
Start praying to Zanza, Dixon. We're coming!
เตรียมที่จะภาวนาให้ซันซ่าได้เลยภาวนาถึงซันซ่าได้เลยดิกสันเราก็จะไปตามล่าแก
What took you so long?
ทำไมถึงนานซะล่ะ
Dixon!
ดิก สัน
Are you even trying to fight?
อยากจะขัดขืนสู้ลองดู ไหม
Things are gonna get a lot worse if you don't buck up your ideas.
ถ้าเกิดว่าไม่มีความคิดดีๆแล้วก็ทุกอย่างจะแย่ลงนะ
Come down here and say that!
ก็มาพูดกันข้างล่างสิ มาพูดแบบนั้นข้างล่างสิ มาปากดีข้างล่างสิประมาณนั้นโอ้โหมาเป็น คิเมร่าเลย
What on Bionis is that?
นั่นมันตัวอะไรกันเนี่ย อ้าวไม่ได้มีตัวเดียวด้วย เหมือนมีตัวแม่ตัวลูก
It's the warm-up act.
นี่เป็น แค่การ
If you can't get by this one,
อุ่นเครื่องเท่านั้น ถ้าแกไม่สามารถเอาชนะไอ้เจ้าตัวนั้นได้
don't stand a chance against me.
แกก็เอาชนะฉันไม่ได้หรอก
Stop these games, old man!
หยุดเล่นเกมนะไอ้ตาแก
You'll have to stop this thing first.
แกจะต้องหยุดเจ้าตัวนั้นให้ได้ก่อน
Hurry up!
เร็วเข้า
I'm just itching for a good old-fashioned...
ฉันเนี่ยรู้สึกคันไม้คันมือจะแย่แล้ว
Everyone, be careful.
ทุกคน ระวังตัวด้วยนะ
Monster want to eat Ricky!
ไอ้เจ้าตัวนั้นอยากจะกินลิก กี้
This thing is no match for us!
พวกนี้มันสู้เราไม่ได้หรอกนะ
What I'm talking about.
เลเวลขึ้นเนี่ย
Where are we?
นี่เราอยู่ที่ไหนกัน เนี่ยที่นี่มันคือที่ไหนกัน
What is this place? It looks like a cathedral.
เหมือนจะเป็นวิหารอะไรสัก อย่าง
There's an altar over there.
มีแท่นบูชาอยู่ตรงนั้นด้วย
These have scary faces.
ที่นี่น่ากลัวจริงๆไอ้รูปปั้นนั้นก็น่ากลัว
We
เราไปดูตรงนั้นกันเถอะ
You see something, Shulk?
นายเห็นอะไรเหรอ
This indentation. It looks like something should fit inside it.
มันเหมือนจะมีอะไรสามารถใส่ตรงนั้นได้
Yep, Ricky feel like something here.
ใช่แล้วลิกกี้รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างตรง นี้
It's probably a way up to the top.
มันอาจจะเป็นเส้นทางขึ้นไปข้างบนละมั้ง
Could it really be that easy?
มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
There's no use thinking about it. Let's search for whatever fits into the gap.
เราหา มาสำรวจโดยรอบดีกว่าว่ามีอะไรเอามาใส่ช่องนี้ได้บ้าง แล้วผมจะผ่านเจ้ามังกรนี้ไปได้หรือเปล่า Dragon King Anka
Looks like we don't have a choice.
No, it can't be.
Are we insane?
มันเลอะเลย
All right, I'm feeling it. Sharpshooter Sharla. Backslash! Now we're working one. You said it, Sharla. We can definitely do this. Monado, lend us your power.
I'm powering up. We can do even better. Come on, Sharla. Right time. Hey, yeah! Bring it on. All right, I'm feeling it. Ready to roll.
Yeah.
Hey, come on! We can definitely do this.
ดราก้อนคิงล้มเป็นป่ะล่ะดราก้อนคิง ล้มเป็นเปล่า ล้มเป็นหรือเปล่า
I'm on it. Give me some space! Heel round. Nice!
Nicely done. This'll leave a mark. Yeah! You like that? Right. Leave it to right. Bring it on. Take this! I'm powering up. All right. Time for a chain attack. Let's do this! You're up! Yo!
คือมันมีออร่าสะท้อนอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่สนอะ
My turn! My rifle's getting hotter.
มันสะท้อนเบาๆนิดเดียวเองไม่แรง
Nice!
Nicely done. Green edge! I'm really feeling it. Yeah, Shulk. Get all right, now I'm feeling it. Time. Hey?
Now we're working as one.
You said it. I'm really feeling it.
Shulk, that's good.
Take this! All right. Let's do this! Yo! Leave it to me! How do you like that? Nicely done. Pesky thing, come on!
Starting to look like a team.
You and me here, what do you expect? Now it's right time. Bring it on! Roger. All systems. Yeah. Yo! Nice attack.
เฮ้ยเฮ้ยชาร์จอะไรชาร์จอะไรชาร์จอะไร ชาร์จอะไร ชาร์จอะไรล้มลงไปชาร์จอะไร
My rifle's getting hotter. Okay, perfect.
We did it! Ha! Split edge! Yeah, all together now.
I'm not
เพื่อนเราล้มหมดเลย
Don't give up. We can definitely
Things are really heating up.
ลุกขึ้นมา
Sharp shooter Sharla. Hang in there. Don't give up.
Give me some space! Heel round.
Here we go. You're up. Yo,
I'm on it. Now we're working as one.
Leave it to me. How do you like that? Now it's right time. Scream it!
This is the Monado's power! Hammer!
ได้อ๋อตามมังกรต้องเอาตามมังกรไปใส่เปล่า เขย่าเขย่าคือ ไอ้เขย่าระฆัง ลั่นระฆังนั่นคือเรียกมังกรออกมา ธีมช่วงนี้คือแบบว่า <laughs> ไม่สมกับเป็น Xenoblade เลยเหมือนเป็นแบบ Dark Souls เป็น Castlevania อะไรเงี้ย
I can sense Dixon. We must be near the top.
ฉัน รู้สึกถึงตัวดิกสันได้เราน่าจะใกล้ถึงจุด
If we proceed from here,
ยอดของที่นี่แล้ว
we will be unable to return.
ถ้าเราไปจากนี้ต่อไปแล้วเนี่ยเราจะกลับมาไม่ได้แล้วนะ
Are you ready to go on?
เราพร้อมที่จะไปหรือเปล่าอ้าว อ้าว คือถ้าเป็นอย่างนี้ต้องตัดคลิปแยกไว้เลยล่ะนะ จริงๆแล้วควร save แยกด้วยนะแต่เรา save ไว้ก่อนนั้นนี้ละ ทุกคนคงรู้ดีนะถ้าเกมมันบอกอย่างนี้นะ มันเป็นจุดที่แบบ ยาวอะ ยาว บางเกมก็คือยาวจนจบเลยแต่บางเกมก็ยาวไประดับ